สวัสดีค่ะมาจากเพื่อนๆค่ะก็ไปได้เนื้อมานะคะ มากินวันนี้ไปประชุมเรื่องเรื่องเรียนมานะคะกับหัวหน้าก็เลยได้แวะไปร้านขายเนื้อก็ไปหลายที่เหมือนกัน ได้เรียนวันจันทร์นะคะแต่ที่จริงอ่ะเดือนหน้าได้เรียนอ่ะแต่แต่หมิวอ่ะได้เรียน ตอนที่เราเรียนเมื่อรอบที่แล้วอ่ะ เหมือนเราข้ามวิชาไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอามา เอามาให้ครูดูว่าเออเราวิชาไหนที่เราเรียนไปแล้วเราก็ไม่ต้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะมิวก็ได้เริ่มวันจันทร์คือเร็วมาก จบปีหน้านะคะถ้าเราขยัน พริก โอ้โห <coughs> เผ็ด เผ็ดเหมือนกันนะพริกเนี้ย โทรไปบอกแม่แล้ว แกว่าเออให้ตั้งใจเรียน ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะก็ สู้ก่อนเนาะ ที่ทำงานดีมาก ช่วยทุกอย่าง ขนาดเราทำงานเรายังไม่มีใบ อนามัยอ่ะ <laughs> ยังทำงานเลย เดือนหน้ามันจะไปสอบ ให้ผ่านนะคะ สอบไป สองรอบอ่ะไม่ไม่ไม่ผ่าน ภาษาฟินอ่ะ สอบตอนนั้นก่อน ก่อนเรียนตอนเรียนภาษานะคะหนึ่งรอบ ไม่ผ่านเพราะว่าตอนนั้นไม่เข้าใจภาษาฟินเลยแล้วก็สอบอีกอีกหนึ่งรอบตอน ตอนที่เรียนสายอาชีพ ได้สามสิบสามปกติ มันต้องได้สามสิบสี่คะแนนใช่ไหมแล้วเราอะได้สามสิบสามคือเสียดายมาก ถ้าได้สามสิบสี่ก็คือผ่าน พริก ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม เอามาโชว์ <laughs> จะงานจะงาน ได้คนสอนงานดีมากนะ แกเป็นกันเองอ่ะคนฟิน แกช่วยทุกอย่าง คนต่างดาวแบบเราอะไรเงี้ยนะคะ มีว่าโง่เลขตัวเลขอ่ะ กลัวแค่เรื่องตัวเลขแค่นั้นแหละ วันนี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นถ้าฝนไม่ตก ที่เราไปเรียนอ่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเพื่อนๆก็คือเรียนฟรี เรียนฟรี เขามีให้เรียนภาษาฟินเพิ่มด้วยนะคะ เรียนวันจันทร์กับวันพุธ ว้าเผ็ด ฮารา อู้ เผ็ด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  นึกว่าไม่เผ็ดนะพริกเนี่ย เห็นมันเขียวเขียว ตุลีแนน อืม เห็ดเมื่อวานไปเก็บมาผัดมาม่าแล้วนะคะ ยังเหลืออีกเยอะเลยว่าจะทำสปาเกตตี้กิน เห็ด ทำสปาเกตตี้ พอละอิ่ม อิ่มแล้ว กินไม่ได้เยอะหรอก กินแค่ หายอยาก